แล้วนี่ครับอีกคันหนึ่งที่ผมอยากจะนำเสนอในงานแข่งขัน เอ ซี จี World Final คันนี้ครับ ก็คือรถ Toyota Prius Plug-in Hybrid คันนี้ครับ ซึ่ง แต่งสวยมากครับ เป็นรถที่ผมชอบจริงครับ แล้วเขาแต่งออกมาสวยงามไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้า นะครับ แล้วติดตั้งโดย ร้าน dealer ของของผมครับ Hot Wire Mobile Audio Electronics นะครับ ซึ่งเป็นร้านดังที่นาโกย่าครับ เรามาดูคันนี้กันครับ ก่อนจะดูข้างในครับ ผมอยากให้ทุกท่านมาดูด้านนอกก่อนตรงนี้ครับ ท้ายรถ คงจะได้เห็นวิดีโอตอนที่ผมจูนในโรงรถไปแล้วนะครับ แต่ว่านี่ฮะ มาโชว์ในงาน ผมให้ดูอีกรอบหนึ่ง คันนี้เนี่ยใช้ power amp ของ Mercury ครับ รุ่น เขาเรียกว่ารุ่น Mesto ครับ M นะครับ เอ็ม สี่สองศูนย์ ครับสองตัวแล้วก็ เอ็ม แปดร้อย หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ใช้ Audison Bit เอช ดี นะครับ Bit Play เอช ดี ครับ แล้วก็ Audison Bit วัน เอช ดี เป็น processor ครับ รวมถึงใช้ sub แปด นิ้วคู่ของ Ground Zero ครับ แล้วมาดูงานติดตั้งตรงนี้ครับ ทำงานแผงประตูนะครับ โชว์ไฟสวยงามครับ ตามสไตล์ของญี่ปุ่นครับ แล้วก็ใช้ลำโพง Mercury ครับ เค หกสิบสอง นะครับ แล้วทำเป็นสามทางครับ กลางแหลมอยู่ด้านบนครับของ Mercury ทั้งหมดครับ เรียกว่าคันนี้เป็น สินค้าโดยรวมๆของ Mercury เลยครับ แล้วแข่งขันครับในรุ่น Emma ครับ รุ่น เอ็ม ห้าพัน นะครับ แล้วท่านดูจอครับ นี่ครับ จอมากับรถคันนี้เลยเป็นจอ สิบ นิ้วนะครับ สิบ นิ้วหรือ สิบเอ็ด นิ้วเนี่ยผมไม่แน่ใจดูใหญ่มากครับ แล้วก็เป็นจอของรถเลยครับ ทำเหมือนเทสลาเลยนี่ครับผมก็อยู่ในรถนะครับ คันนี้เนี่ยนะครับที่น่าสนใจก็คือที่ผมบอกว่าเดี๋ยวนี้ที่ญี่ปุ่นนะครับเขาไม่เล่นซีดีกันแล้วครับ คันนี้เขาใช้เครื่องเล่น เล่นไฟล์แบบ Hi-Res นะครับ แล้วก็โชว์ที่กระจกครับ นี่ฮะโชว์ที่กระจกแบบนี้ครับ แล้วก็ใช้ processor ตัวนี้นะครับ ในการเพิ่มลดเสียงนะครับ เสียงดีทีเดียว นะครับ แล้วต้องบอกว่าตอนนี้ที่ญี่ปุ่นแดดแรงมากครับผมเลยต้องขอยืมแว่นกันแดดเข้ามาใส่นะครับ โอเค ก็ แล้วนี่ก็คืออีกหนึ่งคันครับที่ผมภูมิใจนำเสนอกับงานครั้งนี้ครับ แล้วก็เป็น เอ่อเขาเรียกว่าเป็น dealer ครับ เป็นลูกค้าของผมด้วย แล้วก็ ทำ product ของ Mercury ครับทำรถออกมาได้สวยงามมากครับทำให้ผมต้องบินมาดูที่นี่เลยนะครับ ที่ญี่ปุ่นครับ นี่ฮะ กับสินค้าของ Mercury ในรถ Prius Plug-in Hybrid คันนี้ครับ ถ้าเข้ามาเมืองไทยเนี่ยรับรองว่าขายดีแน่นอนนะครับ โอเค เราไปดูคันอื่นกันต่อนะครับ แล้วนี่ครับ Prius คันนี้ครับก็สามารถคว้าแชมป์ครับในรุ่น เอส สี่พัน ที่ญี่ปุ่นได้ เป็นที่เรียบร้อยครับ นี่ครับ เอ ซี จี สองพันสิบเก้า Final ครับ Emma M Euro ห้าพัน ครับ นี่ครับเจ้าของรถครับ กูจอบ